แจ้งแม่งแล้ว
อุ้ยตกใจหมด
ดูจิบหายเลย
เดี๋ยวเหมือนกูคุ้นๆน่ะ
ใคร แกไปคุยที่
ใจเย็นๆดิ
อ้าว โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ได้เจอตั้งนานจำแทบไม่ได้เลย
เออ เอ้ยใครวะเนี่ย
ใครวะเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ฮะ
นึกดีๆใคร
คุณ
ใคร
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวใครวะ
เฮ้ย
ใครนี่
ใคร
คิดสิ
คิด
คิดสิ
คิด
คิดสิคิดสิคิดสิคาปูชิโน่
คิด
เอสเปรสโซ่
โอ้โห
อาราบิก้า
โอ้โหลาบิก้า
โรบัสต้าเอา
เอายังไม่ได้อีกแล้ว
เมื่อกี้ว่าคุณได้ไหมเนี่ย
เขาจะ
ฮะ
เออ
ดูเอว
เอาเพลินไง
เขาจะดูเอวอ่ะดิ
เอวหญิงลีเหรอ
เอวเจ๊อะไรจ้า
ทิ้งไปที่ชะอำเมื่อคืนแล้ว
โอ้โหมาทิ้ง
นี่
ไปขุดบ่อแสดงว่าไปขุดบ่อบาดาลมา
ใครเนี่ย ออกพญา
นี่ นี่ใช่ขุนคลังเพชรหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
จำได้ด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
แหม
โอ้นี่
ไม่ได้เจอตั้งนาน
ตั้งแต่คืนดีกับผัวนี่เด็กกันขึ้นเยอะ โอ้โห ตบหัวเพชร
นี่ ฉันนี่ผัว
ไม่มีอ๋อ
มีเมียเมียตายแล้ว
เมียตายแล้วด้วยเฮ้ยคางเพชรไม่ได้เจอนานเลยเป็นยังไงบ้าง
นี่เป็นไงบ้างเราเจอเพื่อนเกอก็ดีแล้ว
แม่
รู้จักกันเหรอ
นี่วานทีเถอะช่วยฉันทีเถอะ
มีเรื่องอะไรฮะ
มีเรื่องทุกข์ใจมานะนี่ฉันเนี่ยเป็นคนกว้างขวางแถวนี้ก็ใจบุญสุนทานชอบช่วยคนแม่ไอชุดเขียวไอแผนเป็นหนี้ฉันทั้งต้นทั้งดอกหกช่างแต่ทีนี้อยู่ไปอยู่มาตายไม่มีใครใช้หนี้ฉันก็เอาอย่างนี้แล้วกันละแผนเอ้ยถ้าอย่างนั้นไปทำงานที่บ้านลุงนะเพื่อชดใช้หนี้ของแม่เองพออยู่ไปอยู่มาเป็นไง
เหรอ เหรอ
ให้ไอ้คนนู่นเสื้อลายนู่น
ไอ้เธออะไร
มายกเขาบ้านฉัน
เฮ้ย
ฉันต้องตามจับตัวมาถึงที่นี่ได้เจอออกพยาก็ดีแล้วว่าช่วยฉันทีเถอะนะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวเราจัดการให้นะลองนี่ก่อนเย็นๆ
เขาจะได้สบายใจ
เดี๋ยวเคลียร์ให้ทีละคน
ขอบใจนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พวกแกเนี่ยไอ้แผน
พวกกู
เศรษฐีใส่ร้ายเราหาว่าเราเป็นโจรขึ้นบนบ้านมึงอยู่นี่เดี๋ยวกูเข้าไปปฏิเสธเอง
ไปเข้าไปปฏิเสธเลยเพื่อน
เฮ้ย
ท่านครับ
ไอ้เสื้อลาย
เศรษฐีใส่ร้ายผมหาว่าผมเป็นโจรขึ้นบนบ้าน
แล้วจริงหรือเปล่า
ไม่จริงผมขอปฏิเสธ
ไม่จริง มึงจะปฏิเสธ
ครับ
ปฏิเสธว่า
เป็นความจริงทั้งหมด
อ้าวถ้าอย่างนั้นไปเข้าคุก
ไอ้ผง
นะ ไปเข้าได้ไง
ก็มึงพูดว่าไง
ปฏิเสธ
มึงปฏิเสธ
ใช่
ปฏิเสธว่า
เป็นความจริงทั้งหมด
มึงไปเข้าคุกไป
ไอ้ผง
ก็มึงยอมรับอยู่เนี่ย
ว่าเศรษฐีต้องให้เงินมั้งวะ
อืม มึงอย่าพูดไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวพูดเอง เอ่อ
พวกเขาพวกกันน่ะ
เออ
สวัสดีครับท่าน
แล้ว สายใจ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีลูก หูตาฝ้าฟางทักผิดทักถูกเดี๋ยว
ครับ
เอ็งได้ไปยกเขาบ้านเศรษฐีหรือว่าไปขโมยขโจรกันหรือเปล่า
คือ เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ครับแม่ผมเนี่ยเป็นหนี้ท่านเศรษฐีรวมทั้งต้นทั้งดอกหกช่างแล้ววันนี้ท่านเศรษฐีเขามาทวงหนี้แม่ผมแต่ว่าแม่ผมเนี่ยแกก็เสียพอดีผมก็เลยบอกกับเศรษฐีไปตามตรงว่า
มันฟ้องอะไรปะ
เงินทำศพแม่ผมผมยังไม่รู้เลยครับว่าผมจะหาจากที่ไหนได้ในส่วนของหนี้ท่านเศรษฐีผมอยากจะขอเวลาสัก7 วันเพราะว่าผมเนี่ยจะรีบไปหางานทำและรีบรวบรวมเงินเอามาคืนท่านเศรษฐีให้เร็วที่สุดแต่ว่าท่านเศรษฐีไม่ยอมครับก็เลยคิดที่จะจับตัวผมไปเป็นทาสในบ้าน เพื่อนผมมันเป็นห่วงก็เลยตามมาช่วยไว้นี่แหละครับ
โอ้นี่
จริง
แม่เองเสียด้วย
ใช่ครับ
เป็นอย่างที่มันพูดมานี่แหละครับ ไม่งั้นผมไม่กล้าปฏิเสธหรอกครับ
เฮ้ย
อยู่เฉย
มึงอาจจะพาเพื่อนติดคุกไปด้วย
ไม่เป็นนานจังวะ
มันฟ้องอะไรหรือเปล่า
ๆไปลอยกระทงไป
แกเข้าไปดูสิ
เองไม่ได้ไปยกเขาจริงๆนะห้ามโกหกลุงนะ
เปล่าครับ ผมไม่โกหกอยู่แล้วครับ
ถ้าเป็นคนดีลุงช่วยได้ เดี๋ยวรอนี่ก่อน
ออกพยา
เศรษฐี
ว่าไง
มานี่คุยกันก่อน
ฮะ
ก่อน เด็กมันติดหนี้ติดสินใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องทั้งต้นทั้งดอกหกช่าง
หกช่างแล้วแม่มันก็มาตาย มันบอกว่ามันไม่มีเงินให้ท่านหรอก
ก็เรื่องของมันไม่ใช่แม่ฉัน
แต่ฉันถูกชะตากับมันสงสารมัน เอาอย่างนี้ ฉันออกพยาเดชา ขอออกรับแทนมันเป็นหนี้เท่าไหร่เดี๋ยวฉันรับใช้หมดเลย
ฮะ แต่ใช้หนี้แทนมัน
ก็ใช่
รอตรงนี้เดี๋ยวให้ต้นบัญชีมาคิดให้
มา
เฮ้ย
ไอ้พัน
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับ
แม่มันเป็นหนี้เราเท่าไหร่
ทั้งต้นทั้งดอกดี6ช่าง
หกช่าง
แค่นี้เดียว
มึงนับให้ดีๆนะนับให้ไวๆนับให้มันเผลอถ้าเผลอโกงแม่งซะ20ว่ะ
จะรวยเมื่อไหร่ในกอง20
นี่คือต้นบัญชี
ใช่ครับ
โชคดี
เก่งเรื่องคิดเลข
ถูกครับ
เขาเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่
แม่แผนนี่เป็นหนี้ท่านเศรษฐีทั้งหมดเนี่ยทั้งต้นทั้งดอก6ช่างครับ
หกช่างเป็นเงินเท่าไหร่คิดมาเลย
ช่างหนึ่งนี่มี80 บาทแล้วก็8ไปคูณ 6 เดี๋ยวผมจะคูณให้ฟังครับ
แต่คูณหก อ่ะคูณมา
8 1 8 8 2 16 8 3 17 8 4 76 8 5 74 8 6 92รวมเงินทั้งต้นทั้งดอก120 บาทครับ
เฮ้ย เท่าไหร่นะ มึงแน่ใจนะเดี๋ยวกูจ่ายเลย
120
เดี๋ยว จะทำอะไร
มันคิดตังค์มาแล้ว120แล้วจ่ายมาเลย ทำไมอ่ะ
โกงตาใสๆมึงนั่นแน่
อะไรใครโกง กูโกงอะไร
โอ้
เวนนับได้ยังไงตั้ง120
ทำไมอ่ะกูจบบัญชีมา
ไปที่มัน
กูเรียนมามึงเรียนมาเหรอ
อะโถ4 สลึงเป็น1 บาท
เออ
4 บาทเป็น1 ตำลึง
เออ
20 ตำลึงเป็น1ช่างช่างหนึ่งมี80
เออ
บาทเงินทั้งหมด6ช่างแล้วก็8ไปคูณ6 8 1 8 8 2 7 6 8 3 24 8 4 3 2 8 5 40 8 6 48รวมเป็นเงินทั้งหมด4
เออ เออ
บาท 80ครับ
เฮ้ย
ไอ้เวร
มึงไม่ระวัง
ขอบคุณครับ
มึงชื่ออะไรเนี่ย
สุดยอดเลยเพื่อน
ผง ไอ้ผง
ฉลาดมาก
มึงไอ้หนูมานี่มานี่มานี่
ศิษย์วัดจุฬา
มึงคูณถูกแต่รวมผิด6ไปคูณ8 6 8 48เอา48ใช่ไหมมันรวมกันปุ๊บมันจะได้เงินทั้งหมด480
แหมลืมหลักร้อยสัตว์ได้
เป็นใคร
เออ
มารับตังค์มา
ทั้งหมด480 โอ้โหนับงี้ขาดทุนตายเลย
ครับ ฮะ
เดี๋ยวลุงใช้ให้480
พอกับโง่ไม่รู้จักกูเลย
ครับ นี่พระเอกจริงไหม
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ดูกระเป๋าตังค์น้องบิ๊ก
เมื่อคืนเจอฝนมา
เจอฝน
เอออย่างเงี้ยยังไงก็กันได้
กันได้ครับ
เพราะเราต้องยืดอกพกถุง
ไม่เคยได้ยินเนี่ยถุงเงินถุงเงิน
อ๋อ
ถุงเงิน
เรียกถุงเงิน
เนี่ยออก
เออ
อันนี้พกเงิน
ยาก
นะ
มาทำอะไรขนาดนี้เป็นฟ่อนเลย
กินซื้อกาแฟซื้อชาดำเย็นกินกลางทางนี่แหละ
เหรอ
เออ
โอ้ถ้าเกิดว่าซื้อกินหมดนี่เยี่ยวไม่ส้มเลยเหรอครับ
ไม่เป็นไร นะ
ไอ้พันรับมา
แต่เดี๋ยวนี้เขายังไม่จ่ายเลยแกรีบไปไหนเนี่ย
400เท่าไหร่นะ
ทำไมนับผู้ชายพี่แก ใจเย็นใจเย็น
480นะ
ครับ
ดีไม่มาซื้อนมชมพู
100
เยี่ยวเป็นชมพูแน่แก
อ่ะ100
100
เออ100 100
200
200อย่าลืมเงินเดือนนะ
200
เออ300
300อ่ะ300
300
400
อ่ะ 400ครับ
เยอะไป
400
ครับผม400
เดี๋ยวให้ติป
ให้ทิป
ให้เลย500ไม่ต้องทอน เอาไป500
เจ้าที่ครับ
อะไรไปที่ครบแล้ว
แล้วทำไม แบงค์มันคนละสีกันนะ
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยอะไรนี่แบงค์20
เออมันนอกไม่รู้จักนี่แบงค์ร้อยออกใหม่ในมือเพิ่งใช้นี่เนี่ยเพิ่งใช้ครั้งแรกแบงค์ร้อยออกใหม่
แถวบ้านผมเรียกแบงค์20นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงดูที่แบงค์ร้อยไปเนี่ย
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยแกนี่แบงค์20
ไอ้มึงมันโง่จริงๆนี่เลขอะไร
เออโง่จริงๆอ่ะ
20
นี่เลขอะไร
20
40แล้ว
40
นี่เลขอะไร
20
เออ
แล้วนี่เลขอะไร
20
80แล้ว
เออ
แล้วนี่แบงค์อะไร
20
หายครบ100แล้วเนี่ย
เห็นไหมนี่มันยังรู้เรื่องเลยมึงไม่เคยใช้เอาไปให้ติ๊บที่เหลือให้ติ๊บเออเอาไปเลย
ให้ทิปด้วย
ทำไมฉลาดขนาดนี้วะเนี่ย
นั่งลงมา
มึงเป็นเพื่อนกูตอนกูฉลาดเนี่ยนะ
แบงค์ร้อยแน่นะ
ครบได้เออครบ
ไปนั่งก่อนลูก
ครับ
ไอ้นั่นเผลอเงินเดือนไม่ค่อยอยากจะจ่าย ขมิบแม่งซะร้อยเลย
อ้าว
มาจากนี้
ออกพยา
เศรษฐี ได้ตังค์ครบแล้วก็แยกย้ายกัน
เอาพูดมาได้ครบที่ไหนแล้วนะ
ไม่ครบยังไงให้ไปครบแล้วน่ะ
ให้ยังไงมีแค่400
ได้ไม่ครบเหรอ
ให้เกินไปด้วย
ไม่มี
จะครบได้ไงก็หมาฆ่าไปแดกแล้วนู่น
ฮะ ไอ้พันเหรอ
ไอ้พันเนี่ยแหละ
ไปเคลียร์เองไปเคลียร์
ไว้ใจไม่ได้
ไอ้เวนเห็นแบงค์ร้อยไม่ได้ จ้องจะมุบจะมิบ
เขาไม่ค่อยจ่ายเงินเดือนกู
เขาเรียกมุบเรียกมิบไม่ใช่ขมิบเวย ไปเอาเงินเข้ามาเนี่ยเขาเรียกมิบไม่ใช่ขมิบ
อ่ะแล้วขมิบใช่ตอนไหนอะ
อ้าวขมิบนี่มึงเดินไปนี่เลย
ไปไหน
10 บาท10 บาทจะไปก่อนแล้วก็ไปนั่ง
อ๋อ
นั่นแหละขมิบตอนนั้นแน่
เป็นลูกน้องกูกลับไว้ใจไม่ได้
มาไว้ใจได้
เดี๋ยวนะเขาหน้าเขาหลังนะมึง
ไอ้ห่าเห็นใส่สูทนึกว่าจะไว้ใจได้
อะคนดีไอ้ผมดีแล้ว
ครับผม
มันต้องอย่างนี้คนเราอะ
คนจนเนี่ยมีความซื่อสัตย์จนยังไงก็ขอให้จนแบบนั้นตลอดไป
มันก็ต้องรวยบ้าง
เห็นเล็กเห็นน้อยก็ไม่เอาอะดี
ครับผมดูมันนั่นน่ะเป็นลูกน้องแท้ๆมันจะซุกเงินท่าน
ใช้ไม่ได้ ถูกต้องไปเลย ทำอะไรอ่ะ
จะจัดที่โค้งให้เข้าที่
เอาละไอ้แผนเราหมดหนี้หมดสินกันแล้ว
ครับ โชคดีนะเศรษฐี
ยังไงก็คนบ้านเดียวกันเจอหน้าข้างคาได้ก็ทักทายกันได้เหมือนเดิมนะ
ครับ ท่านเศรษฐี
ครับ
ขอบใจขอบใจ
แล้วเจอกันแล้วเจอกัน หมดเคราะห์หมดโศกแล้วนะ ทีนี้
มาแถวนี้บ่อยหรือเปล่าครับทำไมผมไม่ค่อยคุ้นหน้าเลย
เราก็ ไม่ค่อยได้มาเนี่ยมีมาครั้งนี้ครั้งแรก
อ๋อ
ลุงมาออกลาดตระเวน
อันนี้ก็เพื่อนผมครับ
เอาแล้วก็ยืนทำไมเนี่ย
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ่ะ
ไอเนี่ยนะ
เศรษฐีไปไหนแล้ว เอ้ยเศรษฐีไปไหนแล้วแผน
เขาไปแล้ว
กลับไปแล้ว
กลับแล้วเหรอ
เขาไปแล้วลูก
โหน่าครบมากลูกพี่กูได้เงินแล้วกลับเลย
อ้าว
แล้วไม่เรียกด้วย
ก็ไปที่ตามไปเลย
เดี๋ยวผมกลับก่อนครับ
เราโชคดีโชคดีไหว้พระ
สวัสดีครับเจอกันแผนเพื่อนมีอะไรทักกันได้
สวัสดีเพื่อน เออ
ไอ้ มึงมายืนทำอะไร ยืนทำอะไร
เพิ่งเวทมาเล่นกล้าม
เล่นกล้าม มึงเล่นส่วนไหนได้ยืนอย่างเงี้ย
ฮะ
เล่นส่วนไหนได้ยืนอย่างเงี้ย
เล่นส่วนปาก
คนปาก
เล่นส่วนปากแล้วมึงจะยกดัมเบลไง อ๋อใช้ปากเล่นกูกลับก่อนด้วยเพื่อน
ครับ
มีเจอโอกาสเอ้ยโอกาสหน้าก็เจอกันนะ
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
โอกาสใครว่าเจอโอกาส
เจอกันครั้งหน้าค่อยมีโอกาสเนาะ
ไปเดี๋ยวเพื่อน
อะไร
โอ้กูไปแล้วเนี่ยพักเนี้ย ไอ้นี่ดีกว่า
อะไร
กูว่ามึงกับกูเป็นเพื่อนกันแล้ว มึงเจอกูที่ไหนก็ทักกูได้
ได้เลย
เดี๋ยววันนี้ไปลอยกระทงกัน
ได้ได้ได้
ได้นะโอเค
เดี๋ยวกูซื้อให้มึง อันหนึ่งเลย
กูซื้อกระทงให้กู
อย่าซื้อ
ไม่เอากูซื้อเองเกรงใจขอขมาพระแม่คงคาต้องเอาเงินเราสิ
ฮะ แล้วแต่
ไปนะ
ถ้าหลักการเยอะก็ซื้อเอง
ไอ้เบิร์ด
อะไร อะไรของมึง
ลอยกระทงเสร็จเราต้องไปปาร์ตี้กัน
ไม่ไปไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ไม่เลยเดี๋ยวจะไหว้พ่อเวสสุวรรณ
จะไปทำบุญอ๋อทำบุญเสร็จ
ใช่
คืนนี้ทำบุญเสร็จโอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
หน้าเป็นอะไรผม
ไปผม ทำบุญเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไม่ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
อ๋อกลับบ้านแล้วกลับไหน
กลับอ่างทองดิ
กลับอ่างทองเอ้ยกูเลยไปนอนบ้านมึงดีกว่า
ได้ได้ได้
โอเคนะ
แต่ว่าไม่ได้กินอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
นอนต้องนอนช่วงนี้นอนน้อย
ทำไมถึงนอนน้อย
นอนคนเดียว
ไอ้เพิร์ดผมกลับแล้วครับ
เฮ้ย
หาย
ไอ้หนูมานั่งที่ลูกมาคุยกันก่อน
ไม่เป็นไร
มาขอบคุณเขาก่อน
มายืนไอ้เกะกับกังทำไมวะเนี่ย
เอาครับ ปล่อยมันเถอะครับมันก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับ
แล้วเป็นจังหวะเฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่
ก็แกเอาไว้ไหนล่ะ
ไอ้นี่มันโรคจิต
โอ้ยในกระเป๋ามันจะหายไปได้ยังไงวะ
มันจะหายไปได้ยังไงอะแกถืออยู่
อ้าว
เฮ้ยไปเนี่ยยัดไปตรงเนี้ย
คนเดียว
มึงนั่งตามหลังกูทำไมไม่ดูให้
มันก็ต้องอยู่ในกระเป๋าสิ
อะไร
กู
และแกไม่เรียกค่าล่ะ
เศรษฐี
ทีหลังมึงต้องดู มึงลูกน้องกูอ่ะ
ใครดู เอาแกได้เงินแกหนีกลับเลยเงินเดือนก็ไม่เคยออกใครอยากจะอยู่กับแก
มันหน้าที่กูหรือเปล่าฮะ
มันไม่ใช่หรอก
มึงเป็นลูกน้องมึงก็ต้องดูให้กู
แกก็ต้องดูข้าด้วยมันจะได้เงินกูไปอยู่แล้วกูออกจากมึงด้วยกูไปอยู่กับเพื่อนมึงกูไปอ่างทองบ้านไอ้เต๋าไอ้เต๋ากูไปมึง
ไปเลย ไปไหนก็ไป
เฮ้ย ไปแล้วมันต้องคนมันจะต้องแกไปโทษกูคนเดียว
โทษอะไร
อะไรล่ะกูไม่ได้เอา
เอากระทงเอาอะไรกูถามว่ามึงจะไปลอยกระทงที่ไหนอ่างทองหรือไหน มึงเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ขอโทษครับท่าน
เจอน้ำที่ไหนลอยที่นั่น
มึงอะไรเนี่ย
เงินผมหาย
อ้าว
เอ้าเศรษฐีเดินไปตั้งไกลเงินหายได้ยังไง
ก็ที่ใช้นี่มาเมื่อกี้เนี่ยมันหายเมื่อกี้เนี่ย
แล้วเดินกลับมาคิดว่าหายตรงนี้
ผมคิดว่าตรงนี้แหละ
แล้วสงสัยใครเรา
ในฐานที่นี้ผมสงสัยใครสงสัยผมคนแรก
เศรษฐี
สงสัยผม
แล้วมาสงสัยผมได้ไงนี่
ทำไม
อ่ะถ้าเกิดคนอย่างผมเนี่ยถ้าเก็บเงินเศรษฐีได้แล้วผมจะคืนเหรอ
อ่ะ
คืนสิ
ผมก็ต้องคืนสิ
แล้วเอายังไง
จะขออนุญาตค้นตัวมัน
ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอม
เศรษฐีเนี่ยเป็นคนหลายเล่ห์หลายเหลี่ยม
อ๋อ
ถ้าเกิดเศรษฐีเนี่ยเอาของกลางมาไว้ที่ผมแล้วจับผมเข้าคุกทำยังไง
แล้วเอาไง
ผมขอค้นตัวเศรษฐี
ยอมไหม
เอายอม
อ่ะจัดการ
บริสุทธิ์ใจ
ถ้าเกิดไม่มีผมเนี่ยเป็นทาสเศรษฐีตลอดชีวิตแต่ถ้าเกิดว่ามีนะผมค้นแล้วเจอ
ได้เลย
ผม
เตะ
อะไรวะ
เตะ
เตะเศรษฐีไปยันบ้านเลย
ได้ กูบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
แล้วไว้ข้างไหน
ทางนี้
ข้างนี้ใช่ไหม
เศรษฐียืนดีๆเลย
เอาอย่างนี้เศรษฐีเนี่ยหาข้างโน้นไป
ทำไมอ่ะ
อ้าวเผื่อมันไหลไปไง
มันจะไหลไปได้ยังไงกูยัดไปทางนี้
รับงานล้างรถด้วย
เขาล้างอยู่
ไม่ใช่ห้องน้ำดันทรง
แล้วไปดันทำไมตรงเอวเรา
เอ้ามันจะได้มีสะโพกไง
ไม่ยัดไว้ที่เสื้อในนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปเบียดผีเสื้อ
ไม่ได้เดี๋ยวผีเสื้อมันเยอะ
ผีเสื้ออ๋อ เป็นผู้ชายสักผีเสื้อ
เคยเห็นเสือไหมเล่า
ฮะ
เสือ
สักตรงไหนอะ
เสือตรงไหนอ่ะ
ตรงตูด มันขยับได้ด้วยนะ
มันขยับยังไงล่ะ
มึงลองดิ
เนี่ยท้าให้กูดูตูดดูที่เนี่ย เป็นคนยังไงวะดูอ่ะดูตรง
ไม่มีอ่ะ
ไปหาฝั่งโน้นอ่ะหา
ปะโถไอ้ผงมึงก็หลันเว้ย
กระเป๋า
กูยัดไปข้างนู้นจะมาอยู่ไงข้างนี้
มันตื้นนะจี
ตื้นเหรอ
เดี๋ยวผมต้องค้นเศรษฐีก่อนไง
โอ้เขาหน้าเขาหลังกูไม่ตัดแล้ว
มึงมองอะไร เฮ้ยกูไม่ชอบคนมองนะ มึงเอาอะไรเนี่ย
เอามึงก็คนมึงคนเสร็จยังล่ะมึงเจอยัง
มึงเอาอะไร เฮ้ยแล้วคนอย่างกูจะมีเหรอ มันได้ไง บริสุทธิ์ใจนะ
ไม่มีหรอกไอ้ผงเสียเวลา เป็นไง
ดูฝั่งนู้นไว้
ไม่มี
เดี๋ยวผมจะแม่
อะไรของมึงเนี่ย
ไว้ใจกันหน่อยสิวะ
มึงเป็นอะไร
มึงไงกูเป็นคนยังไงเนี่ย
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
หากินมากี่ปีแล้ว มีกูเคยโกงใครไง ดูฝั่งนู้นวะ
ไม่มีกูดูแล้ว
โดนดูพ่อมึงเนี่ยเผื่ออยู่ที่พ่อมึงนู้นเอ้า
มีไหมเล่า
เจอไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
เจอไหม
ไม่มี
ไม่มีกูบอกแล้วนั่นไง <laughs> หวานหวานหวานสุขสำราญและในวงลำวง หวานหวานหวานสุขสำราญและในวงลำวง
หวานหวานหวานสุขสำราญก็ได้โดนส้นตีน
ไปค้นเศรษฐี
ไม่มี มานี่ตากูบ้าง เอาไว้ไหน
เอาฟองน้ำเก็บก่อนสิ
ค้นได้ทั้งตัวไม่มี
เก็บตรงไหนล่ะ
ตรงนั้นเนี่ย
เศรษฐีเริ่มยัดมั่วแล้วนะ
ไปหาหมอไปหาหมอไปหาหมอ
ทำไมอ่ะ
มึงเอาออกมาเหอะ
ฮะ
เหมือนเป็นไข่ดันว่ะ
ก็กูไม่มีที่ยัดนะ เอาไว้ตรงไหนเนี่ยกระเป๋ารับอยู่ไหน นี่เหรอ
ดูเหอะ
ดูสิ
มันลึกกระเป๋าผ้ามันลึกค่ะคนจนค่ะกลัวตังหายค่ะก็โอ๊ย
เฮ้ย ไอ้พัน
ครับ
ตอนที่เราให้ เขาให้เรามามันเป็นแบงค์ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เป็นแบงค์
เฮ้ยทีนี้กูเจอเหรียญอะไรทั้งสองเหรียญเนี่ย เฮ้ยสู้มือซะด้วย อย่าร้อง
ไม่เอา
อย่าร้อง
ไม่เอา
เพิ่มอีก50ไม่เอา
ยอมก็ได้
ไม่มีว่ะแล้วมันจะหายไปได้ยังไงวะฮะ
แกเอาไว้กระเป๋าไหนกันแน่เศรษฐี
เอากูยัดไปในกระเป๋าเนี่ย
อ้าว ปะโทเศรษฐีอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
เฮ้ย
กูเกือบซวยแล้ว
ดูดิ
ใส่ยัดไปลึก
เออ
แกยัดไปลึกจัด
โทษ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 นับที่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนับก่อนเขาให้มาเท่าไหร่
480 500
500 20นี่1
100 200 300 400 5 6 7 8 โอ้ยจิบหายเกินมากันตั้ง300นะ
5 7 8
เออ โชคดีไปแล้ว
โอ้ย
โถ่เอ้ย
อ่ะกูจะถามว่ากระทงเนี่ยสรุปยังไงว่าเราลอยกระทงเราต้องเอาเงินใส่ในกระทงเท่าไหร่วะ อะไรมึงเป็นอะไรอ่ะ มึงพูดดิ เอาเงินใส่กระทงเท่าไหร่
จุกอก
ตัวโอ่งกันเป็นไรอ่ะ
โง่
สรุปจะไปลอยกระทงปะเนี่ย
ไม่ไป
ทำไมอะ
เดี๋ยวเก็บเหรียญในกระทงเอา
ไอ้นี้มานั่งคุยก่อน หมดเคราะห์หมดโศกแล้วหมดหนี้หมดสิน
อะไร
แล้วก็อย่าไปสร้างหนี้สร้างสินเขาอีกหรอก <laughs> นี่ แผน แล้วเองเป็นลูกเต้าเหล่าใครลูกฮะ
ผมเป็นลูกของแม่สายครับ
สายใจหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ แม่สาย
ไม่สายเฉยๆนะครับแล้วพ่อเองอะลูกฮะ
พ่อผมก็เสียไปตั้งนานแล้วล่ะครับ
โหแล้วแม่ก็มาตายอีก
ใช่ครับ
เอ้ยน่าสมเพชเวทนาเอางี้ ลุงเนี่ยนะไม่มีลูกไม่มีเมียอยู่คนเดียวมานาน ถูกชะตาเดี๋ยวรับเองสองคนไว้เป็นลูกบุญธรรมเลย เรียกพ่อออกพยา
จริงเหรอครับพ่อพญา
เอาเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกัน
รับเอาไว้เป็นลูก
เอางี้
ไป
กลับไปทำศพแม่ให้เรียบร้อยแล้วตามพ่อเข้าเมืองหลวงไปถามเลยว่าบ้านออกพยาเดชาอยู่ที่ไหนทุกคนรู้จักหมด
ขอบคุณมากเลยครับพ่อพญา
นะ รีบไปรีบเข้าเมืองแล้วเจอกันลูก
ครับ แผนจะรีบตามไปเลยครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ไปกลับบ้านลูก
ท่านออกพญาก็ยังสงสัยเด็ก ที่ชื่อว่าเจ้าแผน
ผมมองไอ้หนุ่ม มันสร้างดู มันช่าง smart ดูสู้ทรง องอาจ ดูแล้วฉลาดโลดแล่น ดู มันช่าง ละไม ใคร ใครใครคนหนึ่ง นึกถึงสายใจ อะไรถึงเกิดเรื่องหึง ห่วงแทน ช่างเหมือนสายใจ ไปทุกมุม ไอ้แพ้ หนุ่ม มาอัดแมน ถูกชะตากับมันแล้วรีบตามพ่อเข้าเมืองหลวงนะลูกนะ